ทำไร Bailey ทำไร Bailey ทำไร ทำไมเนี่ย Bailey ทำไรไม่นอนน่ะ ไม่จะนอนน่ะ ฮะ เป็นไรไม่นอนน่ะ แล้วผ้าพันคอไปไหน ฮะผ้าพันคอไปไหนเอาใส่ให้เราไปไหนแล้วทำไม นี่ นอนหรือเป็นลมเนี่ย ดู โอ้ยพุงก็พุงเนาะ Bailey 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 เออผ้าพันคอไปไหนฟันใส่ผ้าพันคอให้ Bailey แล้วมันไปไหนล่ะ Bailey เอ้ย Bailey จ้า มามาหน่อย ไปไหน Bailey ไปไหน พี่เขานอนอยู่ เขาไม่ได้เป็นลมนะ Bailey พี่เขานอนพี่เขาไม่เป็นลม Bailey อย่าเข้าใจผิด แล้วอย่านั่งเฝ้าพี่นึกว่าพี่เป็นลมเหรอ นี่จ้ะเฮ้ยฮัลโหล มองทำไมทำไมเหลือบเหลือบเหลือบตามองพี่เฟิร์นทำไมฮะเหลือบตามองพี่เฟิร์นทำไมฮะฮะหมีมีจ๋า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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเที่ยวไหมไปเที่ยวไหม ฮะไปเที่ยวไหม ไปไปเที่ยวแต่งตัวไปเที่ยวไปเดี๋ยวเฟิร์นพาไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวไหนดิไปเที่ยวไหนจะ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 ไปเที่ยวไหนจ๊ะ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 เที่ยวไหนจ๊ะไปเที่ยวไหนจ๊ะมามาจ้ามาจ้ามาจ้า ไปชวนพี่โฟกี้ไปเที่ยวป่ะชวนพี่โฟกี้ไปเที่ยวป่ะเร็วโฟกี้ไปเที่ยวไหม โฟกี้โฟกี้เป็นลมหรือเปล่าเนาะเฮ้ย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 เป็นลมหรือเปล่าดูดูสิเช็ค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 อีกที เช็ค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 อีกทีเช็คอีกทีเฮ้ยมันมันจะเช็คเช็คอีกทีได้ไหมนะ เอ้ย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 จะไม่ได้กวักอะไรนักหนานะอ่าไปเลยจ้าไปจ้าไปเลยจะกวักอะไรนักหนานะไปเลยจ้า กวัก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกวัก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 เก่งกวักเก่งกวักเก่ง กวักเก่งกวักเก่งบรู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  เฮ้ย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 กวักกวักเก่งโอ้โอ้ไปเลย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 